รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบห้าทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าครึ่งนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ดีที่วัดหนองสองห้องนะคะตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็พาท่านสาธุชนนะคะมาเที่ยววัดนะคะวัดหนองสองห้องนะคะจังหวัดสระบุรีนะคะค่ะภายในวัดหนองสองห้องนะคะก็กำลังจะก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมสร้างพระอุโบสถได้นะคะที่วัดหนองสองห้องภายในวัดนะคะจะมีความเป็นไปมาอย่างไรน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดและไปกราบนมัสการหลวงพ่อตามน้องจิ๊บไปติดตาม
เจริญพร กับคณะญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศล อามาภาพ พระครูโสพลรัตโนภาส เจ้าวาดวัดหนองสองห้องรองเจ้าอำเภอแก่งคอย เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในป่า สภาพที่เป็นติดเชิงเขาใหญ่ มีหมู่บ้านชุมชนที่ค่อนข้างจะทำกับอาชีพเกษตร ความเป็นอยู่ยากจน ทีนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก คณะศรัทธาสาธุชน อันมี คุณพ่อเทียมแพงเท้าพ่อวุ้นทุ่มเลี้ยงพร้อมด้วยคณะชาวบ้าน ไม่มีวัดทำบุญ เพราะอยู่ห่างไกลจากวัดข้างเคียง หลายกิโลเมตร ก็เลยปรึกษากัน ได้สร้างตั้งวัดขึ้นมาเมื่อ ประมาณ สองพัน ปีพศสองพันสิบหก เกิดขึ้น แล้วก็นิมนต์หลวงพ่อ คูณชินะบังโส มาจำพรรษาอยู่ นะดูแลที่พักสงฆ์มาจึงขอเจริญพรเชิญญาติโยมสายสนผู้มีจิตศรัทธาได้ ให้เป็นที่เกิดแห่งสงฆ์ได้ช่วยสร้างอุโบสถ ทรงล้านนา ที่กำลังเดินก่อสร้าง พญานาคอยู่ ทั้งหมดสิบหกตัว แต่ตอนนี้การก่อสร้างก็ดำเนินไปบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จ เพราะนั้นยังขาด จตุปัจจัยที่จะมาทำในส่วนนี้ ที่ได้ จึงขอฝาก ความประถมฝาก ศรัทธาไปถึงญาติโยมผู้มี ศรัทธาเลื่อมใส ขอให้ เป็นที่เกิดสงฆ์ ให้เป็นที่เกิดสงฆ์ใน ถิ่นทุรกันดาร ให้เกิดสงฆ์เกิดขึ้นในสถาวรวัตถุในพุทธศาสนา เอ่อให้ทรงล้านนาโบสถ์หลังนี้ ฝากไว้กับญาติกับโยมได้ อุปถัมภ์ค้ำจูให้สำเร็จโดยพลัน เพราะก็การก่อสร้างก็ยังไม่หยุดนิ่ง ได้ดำเนินการก่อสร้างไปตามลำดับ แต่เนื่องจากช่างที่มาทำ มาก่อสร้าง แบบเป็นแบบ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะสถาปัตย์เป็นคนออกแบบ ที่พบช่างจากจังหวัด พะเยา มาดำเนินการ ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงก่อสร้าง ทรงล้านนาสถาปัตย์ล้านนา ตามรูปแบบ ที่คณะญาติโยม ผู้เป็นนายช่าง ช่องห้ามาทำนี้ก็คือ มาจาก สถาปัตย์ ช่างสถาปัตย์ ที่เคยเป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัดร่องขุน เดี๋ยวต่อไปพ่อจะขออนุโมทนาให้พรกับญาติกับโยมที่ได้ร่วมอนุโมทนาสร้างอุโบสถ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะตมิตตุสเพปรินตุสังกัปปา ตันโทปนระโสยะตามณิโชติระโส ยะถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตปันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสะนิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะละอัง